เอ้ย เลย สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้ครับ มาหมายเพิ่นได้ครับ เนื้อ เขาขาเนื้อเนาะประมาณเนาะ
สดๆเลยครับ
สดๆเลยพี่น้อง มื้อนี้ก้อยสดๆเลยครับ
อยู่นี่นี่ประมาณ 3 โลพุ่นละ
<laughs> ผักครับ กับผักครับ มื้อนี้ก็มีบักแตง ผักหยังกันนี่บาดนี้
ผักแตง ผักไอ้ยอดผักสะไลหรือว่า
อะไรครับ
มะระขี้นกนั่นละ
แม่นครับ แล้วก็ผักกาดพี่น้อง
ที่
มาครับมา
มะระพา
โอ้ หลายอย่าง ข้าวเหนียวฮ้อนเก่าครับ
เดี๋ยวๆ โอ้โห โอ้ย ฮ้อน มันเปิดมา มันฮ้อน <laughs> ฟง เดี๋ยวๆ ขออีกจักเทื่อได้บ่
โอ้ เอาเลยครับ เอาเลย
เอานะ
ครับ เอา บ่าวหมานเพิ่นแก่ข้าวครับ
ที่นี่ใส่
โอ้ พี่น้อง มึงเลย ฮะ ตอนยังไรครับ
บ่แนะนำเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นความชอบส่วนบุคคล
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย พี่
น้ำซ่า น้ำซ่า
เนื้อสดๆเลยครับ
น้ำซ่า น้ำซ่า เอาอยู่บ่
นะครับ ผมกินคำแรก
จังหน่อยเนาะ น้ำซ่าจังหน่อย เอา บ่าวเดชเพิ่นบ่มักน้ำซ่าปานใดครับ เอาให้เพิ่นหน่อยๆ เอา เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย ขอสดก่อน ตับครับ
เดี๋ยวครับ
อร่อยเหาะ
มา ลองมึง เดี๋ยวแซ่บเนาะ
ขึ้นมา พอแล้ว
ก็พี่น้องเนี่ยมันสดอีหลี ขึ้นขาครับ
อย่าลืมด้วยครับ ฝากแน่ บ่าวเดชพากินเที่ยว กดไลค์กดแชร์นะครับ กดวาวานก็เป็นนี่ สดได้อยู่บ่ล่ะ บ่
<laughs> งัวหน่อยบ่อยมัน
แม่น
ก็พี่น้องตับอยู่ หวานๆเลย
ขมตายเบาเรือ
ครับ ทำมา
งัวหน่อย ครับ งัวหน่อย งัวหน่อยลุยสวน แซ่บหลายผม
มันดิ้นบ่
คือเก่าครับ ฝนกำลังสิมา
แซ่บประมาณนั้น
ผักอันนี้แซ่บๆเลยแต่เก่าอ่ะ
ก็พี่น้อง เนี่ยสุดดีครับ ทำยังไงล่ะ
สดได้ปะ
เฮ้ย อุ้ย
ของดีมันอยู่นี่ตัวเนี่ย มื้ออื่นพักเนาะ อื่นพักอยู่บ่ วันเสาร์อะ สิไปเปิดหน้ายางนะ มันยังดอก
โอ้ พี่น้องเลย แซ่บแม่ง ฝีมือประมาณ
เฮ้ย ก็ยังว่าขัดจันเมียป้า อันที่ว่าเขาบ่แซ่บ
เอ้ย
เอาละครับ คำโตๆ
เออ
นี่ตู้
ลองกินนะ
นี่ตู้
พี่น้อง เนาะ เมาเหล้าเลย
ห้าเลยมัน
เอาเหนือมาให้
เหนื่อยๆ ไม่ใช่หรอ
เหนือมา มา มา มา
ท้องทิ้งนั่น
แล้วเขาขายใส่
มา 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 มา
ม่วนบ่
เลือก เลือก เลือกเลย
บ่แม่น บ่แม่น มา เขาขายอยู่ไส
เนี่ยหมกไต
มาแล้วครับ เอฟซีมาอีกแล้วครับ ได้เนื้อมาพร้อมกัน มาทางหลัง กินข้าวพร้อม
ตับอยู่ไสบ่ฮู้เด้อ
มาพี่ มาทางหลัง
มีตับ
เอฟซีขางัวมาส่งครับ
ขางัว
เออ นี่พ่อใหญ่ตู้ พ่อใหญ่ตู้
หวัดดีก่อน หวัดดีเพิ่นก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ บอกว่า
เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มา
มา
โอ้ นี่มีสองถุงนี่ เลือกเอาเลยบัดนี้
ครับ ตักปานยัง
เฮ็ดง่ายปานนั้น แซ่บ
ครับ มากินข้าวกัน
มา มา มา
เออ เห็นเลย เห็นเลย
เอาอีกมา เอาอีกมา
เห็นในคลิปแล้ว
มา มา มาเบิ่งแฟนคลับมันกินให้แฟนคลับมันเบิ่งเนี่ย ความใหญ่ๆเนี่ย
มาแล้วนี่ พ่อใหญ่ตู้
<laughs> เอฟซีตัวยง แต่ซี้นมาฝากประมาณ 2,000 บาทหมดแล้วครับนี่ ถุงมึงไงเลย
มันมีตับหรอก เดี๋ยว เนี่ย ยก เดี๋ยวสิยก
อ่ะ ยก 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 ผมก็ส่ง <laughs> เอฟซีเฮาคือส่งสุดยอดแต่ว่า เอาท่าแล้ว
เอาครับผม
เอาเจ้าครับหนู เจ้าครับ เจ้าครับ
เฮ็ดได้ยังไงวะ
เอา
ย้อน
เห็นอยู่ในคลิป เห็นอยู่
คุย คุย
เจ๊หน่อยมันบอกอยู่
ครับ ครับ
เอามา
เบิ่งคลิปอยู่ กดให้อยู่เด้
ครับ มา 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 บัด
แฟนคลับครับ แฟนคลับ
โอ้ย มันตายบ่บัดนี้
เบิ่งครับ เบิ่ง
กินเป็นตาตายเลยนี่ กินเป็นตาตาย มันกินเป็นตาอยู่เลย
คำใหญ่ดิ แฟนคำใหญ่ แฟนคลับเนี่ย คำใหญ่เพิ่นเบิ่งแน่พุ่น
คำมันอ้วนนั่นนี่
เบิ่งครับ เบิ่ง
ยุบบ่ได้นี่ เอาช้อนมาซดบ่ ทรพีมาซดบ่ อ่ะ
สุดยอดนะครับ สุดยอดแฮงครับมื้อนี้ อุ้ย ผักแฮงไปวันที่เนาะ หลายแฮงเนาะ ประมาณเนาะ
สิได้เอาหมูกลางยังวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ตับนี่คือเลือด รุดการโจมตีไปได้อย่างไรนี่ ตับกับ 30 กีบนี่ <laughs> รุดการโจมตีไปได้อย่างไรนี่
ว่างั้นแฟนคลับเพิ่นมากินนำครับ
เอาเนื้อมาฝาก
เนื้อมาฝาก สีมาเลย ครับ
อู้ ลืมผักอันนี้ไหม ไปนินอัน น้ำซาโพดลืมผัก โอ้ย รุบเลย สาม สอง หนึ่ง ไป
กรอบ มันสูตรอะไรเนี่ย สูตรอุบลบ่
มันสูตรอุบล รสหวานกลมกล่อม บรรยากาศกับฝนเริ่มสิมาอีกแล้วนี่
พี่น้อง ครึ้มๆครับมื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ ฝนน่าสิมาเนาะ
อยู่นะ
ฝนตกดีพี่น้องมื้อนี้อยู่อุบลช่วงนี้ฝนตกดีแฮงครับ
ฝนอุบลดีแฮง
แม่น เป็นไงเนาะครับพี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะ ต่างจังหวัดต่างประเทศครับ เห็นคลิปนี้ก็แซ่บๆบ่าวเดชด้วยครับกับบ่าวหมาน
อย่าลืม กดติดตามกดแชร์ครับ นี่ บอกว่ามันตับ ห้อยแม่นอยู่ตัวนี้โอ้ยหลุดหลอดอีกแล้ว รสหวานกินง่าย
อืม
สดจ้ะ
ครับเออเลย แม่นปะ
เนาะ
ครับ
สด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 
แบบ โอ้เขายังสิเบิดกล้องพี่น้อง <laughs> คือเก่าอะ
เขากล้องนี้บ่ทนเนาะ เบิดทุกเดียเลย
ครับ
สดๆครับผักกาดขาว
นึกแม่พี่น้องมึงเนี่ย
ปลูกเอง เดี๋ยวบ่ได้ทายเบิ่งหม่องปลูก
แม่น
แต่ว่าแม่บ้านเป็นคนปลูกหรอวะ
ครับพี่ก่อนเอามัน
ไม่ บ่รวบเลย
รวบเลย
จบปิดจบ
โอ้ยครับพี่น้องมึงคำนี้ครับมึง
FC เลยเพื่อ FC เลย
FC เลยโอ้ยบามัน
รวบเลย
แซ่บแห้ง
มาบัดมา
นี่ครับโลกินเนื้อครับนี่บามันนี่
ยุบใส่เนี่ย
โอ้ยเบิ้ง ที่ในประเทศจีนเลย บาดถูกพี่น้องโอ้ฟงพี่น้องฟง โอ้ยเบิดพี่น้องมื้อนี้ สุดยอด แซ่บเนาะหอมดี เนื้อสดๆเลย
ขมตายบ่เหลือก
ครับ จังได๋ก็คลิปนี้นะครับ ก้อยเนื้อ เอ้ย ลาบเนาะ ก้อยบ้านเฮา
ลาบ
ลาบนะครับ กับผักนะครับ ผักสวนนะครับ หลายอย่าง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็เอาไปทำนี้แล้วกันครับ จังได๋ก็บ่าวเดชกับบ่าวหมานก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามบ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับ จังได๋ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เนาะ บ่าวหมานเนาะ ว่าให้เฮาปรับปรุงได้ก็พร้อมจะเฮ็ดแล้วครับ เพราะว่าเป็นช่องน้อยๆเนาะครับเนาะ เพิ่งเฮ็ดช่องกันใหม่ จังได๋ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามบ่าวเดชพากินเที่ยวนะครับ คลิปนี้เอาไปทำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ